สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์ วันนี้เราจะพามาชม พอดีผ่านมาเจอครับผม อยู่ตรง อ่าพัฒอะไรนะ ตรง พัฒนาการซอย สามสิบสองนะ มันจะมี มาสะดุดตาตรงที่สะพานนี้ครับผมนี่สะพานมันจะมีคลอง สีสันสดใสมากเลยครับผมอ่ะจะพาไปชมดูครับผม อ่ะ นี่ครับผม จากปากซอยมานี่จากปากซอยเข้ามาครับผมมันจะมีตรงสะพานเนี่ยกำลัง จะทำสีสวยๆเลยครับผมนี่ นี่ครับผม สีสันสดใสมากเลยครับผมนี่เป็นสีสัน เป็นพุ่มดอกไม้ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปไปชมไปชมดูครับผม เราชมดูแบบเนี่ยริมริม ริมคลองอ่ะ เราพาเดินลงไปดู นี่ครับอ่า นี่มีสองฝั่งเลยครับฝั่งนู้นก็มีครับผม เราพาไปเดินลงไปดูตรงนี้ก่อน นี่เขาทำได้สะดุดตามากเลยผมเดี๋ยวจะพาไปเชิญ ชมครับผม แต่เราก็จะจอดรถไว้ตรงนู้น ไป นี่ครับโอ้สี มีทุกเศษสีเลยครับผม ใครมาก็สะดุดตาครับผม พอมาแล้วก็สะดุดตามากเลย แต่สีน้ำคลองนี้ไม่ได้ <laughs> ก็ยัง ไม่ได้เรื่องเลยผมสีนี้แบบ ติดกับดอกไม้เลยผมนี่ครับผมนี่ อ่ะจะพาไปดูนี่โอ้สวยมากเลยผมนี่สวย สีสันนี่แปลก ตามาก โอ้นี่ นี่ครับผม สะดุดตามากนี่ ดอกไม้สวยครับผมอืมดอกไม้สวย ดอกไม้สีเหลืองข้างล่าง ครับผม นี่ทางเข้ามาซอยก็เป็นแบบนี้ผมสวยสวย แต่ถ้าจะถึงสะพานนู่นแล้ว พาเดินไปชมสะพาน สวยมาก มาสะดุดตาตรงนี้นะครับผม ชายคลองนี่ครับผม สวยมาก เดี๋ยวเขาให้ถึงนู่นไป จะดูว่าเขาให้ไปถึงนู่นไป ครับผม ครับผม ดอกไม้สีสวย เอ้ยชมครับผม เราจะไปถึง ดอกไม้เออ เขามาให้ไปครับผม อ่ะดูแค่นี้ครับผม มันมีทางปิดครับผมเขามาให้ไปนี่ สวยมากอืมริมคลอง เขาให้ไปแค่นี้ผมเราก็จะดูแค่นี้ผม หาดูคร่าวๆพอดีมันเห็นสะดุดตาเขาสวยสวย นี่ สีสวย นี่ครับผม แจ่มมากเลยไอเดียดีครับผมไอเดียดี ไป นี่ ดอกไม้ ริมคลองก็สวย แค่เห็นสีสะพานนี้ก็ สะดุดตาแล้วครับผม เป็นอะไรที่ แปลกตามากครับผม เพราะว่าไปที่ผ่านมาหลายคลองแล้วครับผม มีคลองนี้สะดุดตามาก สวยสวยสวย อ่าสวยมาก มันอยู่ตรง พัฒนาการ สามสิบสองนะครับผมมีทั้งสองฝั่งเลยผมฝั่งนู้นก็มีครับผม ฝั่งนู้นก็มี คือมัน จะทำให้แบบดูสีสัน ไม่น่าเบื่อเหมือนแต่ก่อนครับผม ก่อนจะเป็นคลอง คลองแบบคลองธรรมดาธรรมดาพอดีมันมีสีสันขึ้นมาก็เลยเออทำให้ดู ไม่น่าเบื่อด้วยครับ อ่านี่ครับดอกไม้ก็สวยมากเลยครับ ครับผม เราก็ จะให้ดูแค่นี้ครับผมดูสีสันสดใสมากดูตกกลางมา นี่ นี่ครับผม นี่ มันไม่มีเรือผ่านนะผม ก็เลยฮะ อ่าเรือทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้สวยไปอีกอีกแบบหนึ่งครับผม นี่ ดู ดูไปถึงนู้น สวยมาก นี่ครับผมเขาเรียกคลองป่าครับผมคลองป่า ตรง ซอยพัฒนาการสามสองครับผม อ่ะเราก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตรง ส่วนไหนในกรุงเทพเราก็จะพา ไปเที่ยวชมดูอีกครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ เราจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม อ่ะ คลิปหน้าจะพาไปชมที่ไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูครับผม อ่าทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับไป